สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับที่มารับชม วันนี้เรามาเยือนบ่อของสุไลมานการก่อสร้างสักหน่อยหนึ่งครับไม่ได้มานานแล้ว นี่ก็ วิ่งงานของ กำนันนะครับ ที่ถมที่ที่ผมถ่ายคลิปก่อนหน้านี้นะครับสามสิบแปดไร่นะครับ นี่ก็วิ่งอยู่เหมือนกันนะครับตอนนี้ ทั้งหมดก็เป็น ห้าทีมงานสี่ทีมงานนะครับทั้งหมดที่วิ่งกัน ลงตรงนั้นนะครับ อันนี้ก็อยู่ประมาณอยู่ชั้นที่หนึ่งครับเมื่อวานคุยกับ โชเฟอร์นะครับเรียกว่าชั้นที่สอง ยังไม่ได้เริ่มนะครับก็เหลืออีกเยอะอยู่เหมือนกันชั้นที่หนึ่งอยู่ประมาณปลายปลายข้างๆเลยตอนนี้ ใกล้จะเสร็จนะครับ พอขึ้นชั้นที่สองครับอีกเมตรหนึ่งก็เป็นทีมงานของยาบีก็จะวิ่ง ด้วยตนเองครับเก็บงานนี่ก็ทีมงานอื่นก็จะต้องหยุดนะครับวิ่ง อันนี้ก็สุไลมานก็ส่ง แมคโครมาสองคันนะครับช่วยกันตักนะครับ เพราะว่างานสามสิบแปดไร่นะครับผมงานด่วนนะครับ ใครมีเครื่องจักรเครื่องอะไรครับก็รีบเข้ามาสมทบเลยนะครับ จะได้เร็วๆนะครับเสร็จ สิบล้อพวกพ่วงนี่ก็วิ่งกันโอ้หลายอยู่นะครับ แต่ว่าบ่ออีกฝั่งหนึ่งที่ผมถ่ายเป็นบ่อของกำนันตรงนั้นมันจะแข็งหน่อยนะครับอืมเที่ยวออกยากเลยนะครับ ก็รวมทั้งสี่คันนะแมคโครที่ตักวันนั้นก็ไม่ถึงร้อยเที่ยวนะครับก็อยู่ประมาณเดท หกสิบ เจ็ดสิบนะครับได้นะประมาณนั้นแต่ละคันก็ตกอยู่ประมาณยี่สิบกว่าเที่ยวนะครับ บางคันก็ไม่ถึงนะครับประมาณสิบห้าสิบหกประมาณนั้นนะครับ ก็เด็ดๆอยู่ประมาณเจ็ดสิบนะครับ ตีคร่าวๆนะไม่ถึงร้อยนะครับ แข็งนะครับบ่อนู้แต่ใครเคยชมผมถ่ายคลิปนั้นโอ้โห โคตรสุดเลยนะครับฟันนี่ก็สองวันหมดนะครับต้องเปลี่ยนนะครับไม่งั้นเจาะไม่เข้าเลยนะครับ เสียน้ำมันเปล่าๆนะครับอืม แต่ว่าบ่อนี้ครับของสุไลมานแกก็ อ่อนๆนุ่มๆนะครับอ่า พอได้ทำเที่ยวหน่อยนะครับอันนี้ อืมอยู่กับรุ่นเจ็ดนะครับสุดจัดเลยนะครับรุ่นเจ็ดนี่กับลูกรัง สุดยอดเลยนะครับ ยกให้เลยนะครับ แข็งๆครับ เข้าเลยนะดีกว่ารุ่นแปดนะครับ ผมว่ารุ่นเจ็ดนี่ ลงตัวกว่านะครับ แต่ว่าเป็นอ่า เอ็ม โอ นะครับเป็นซีโร่นะครับรุ่นแปดนั้นก็ถือว่า พัฒนามานิดนึงแต่ว่ายังสู้รุ่นเจ็ดไม่ได้ผมว่านะครับในความรู้สึกของผมผมว่ารุ่นเจ็ดยัง ถือสุดจัดกว่าอีกนะครับในการเจาะลูกรัง อืม อืม แรงนะครับฟัน เหงือกนี่หักเลย เดี๋ยวลงไปข้างล่างก็เป็นแค่ สามสองศูนย์ดีนะครับตัวแรง เดี๋ยวลงไปสักครู่หลังจากแกตักคันนี้เสร็จนะครับ เป็นซุปเปอร์เกรดนะครับฟูโซ สามแปด หกล้อก็ไม่มีงานนะครับช่วงนี้ ถามเมื่อกี้สุไลมาน หน้างานยังเงียบอยู่ครับพวกหกล้อมีแต่สิบล้อนะครับที่วิ่งของกำนันนะครับ กำนันไม่เอาหกล้อวิ่งนะครับ เอาแต่สิบล้อ ขึ้นไป นี่ก็ทำทางให้พ่วงได้เข้ามั่งครับเดี๋ยวแกจะตักประเดี๋ยว ไม่รู้ผมดูในคลิปของใครนะครับไอ้สามแปดตัวนี้นะครับ ปีนปากบ่อไม่ไหวนะครับอ่าต้องให้สามสองศูนย์ดีดันนะครับ เต็ม เลยวันนั้นนะครับอ่าเต็มกล่องครับขึ้นไม่ไหวนะครับขนาดสามแปดแล้วโอ้โห ไม่รอดเลยนะครับ นี่โอ้ เจอดินอ่อนแบบนี้ก็เต็มอุ้มเลย วันนี้ก็รังสวยนะอ่ามันมันไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะบ่อนี้ อันนี้เป็นโชเฟอร์หกล้อนะครับ พอดีว่าโชเฟอร์ประจำแกเฝ้าเมียเมียคลอดเมื่อกี้ ถือว่าขับโอเคอยู่นะ ได้อยู่นะ คล่องแคล่วเหมือนกันนะครับ หกนาทีแล้วนะตอนนี้ตักใส่พ่วง หัวลากนะครับอืม ดูว่าแกใช้เวลากี่นาทีนะครับ อืม นิดเดียวนะตอนนี้ เป็นป้ายเหลืองด้วยนะป้ายขนส่ง โอเคน่าจะได้แล้วตอนนี้นิดเดียวแล้ว เขาแดงคอนทรัคชั่นนะครับ ไม่รู้มาได้ยังไงครับรถนี้ อ่ะโอเค เก็บงานหน่อยเก็บงานหน่อย เดี๋ยวจะคลุมไม่ได้นะครับ โอเคฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ โอ้ รวมช่างนะครับ ราชบุรีส่งเข้าประกวดนะครับทำสวยๆนะครับโอเค